Welcome to miranpan.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเพิ่งฟื้นจากไม่สบายนะ แล้วคือผมก็ไม่ได้สระมาหลายวันมาก ตามสัญญานะคะวันนี้ อืม ก็ วันนี้พี่ปันจะทำคลิปเอง ทำช่องเองนะ ฝากติดตามด้วยนะ อาบน้ำกันดีกว่า ลงมาก็พี่มิ้นก็ไปทำงานแล้วนะคะ อื้อหือ ผมนี่ไม่ไหวจริง คือถ้าอาบน้ำปุ๊บอะไข้กลับมาเลยอะทุกคน สภาพตัวเองคือไม่ไหวมากๆ เดี๋ยวเรามาแปลงโฉมตัวเองก่อนที่จะไปแปลงโฉมคนอื่นนะคะ เอาไงก่อนดี ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วก็อาบน้ำสระผม สวัสดีวันจันทร์นะ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how.
เมื่อวานคือแบบเพลียมาก หายใจไม่ออก คัดจมูกมากๆเลย วันนี้ก็ดีขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ ถ้าแดนเสร็จแล้วนะคะ อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อย เออ ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานิดนึงนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอพี่มิ้นกลับมาก่อน ก็เดี๋ยวจะมีการแต่งหน้าแต่งตัวให้พี่มิ้นนะคะ งานจะเริ่มช่วงห้าโมงเย็น ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ พี่ปันยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวจะสั่งข้าวมารอพี่มิ้นด้วยแล้วกัน แต่คิดไม่ออกเหมือนกันว่านางจะกินอะไรนะ แต่ก็อ่ะเดี๋ยวสั่งมาก่อนละกัน ถ้าไม่กินก็เดี๋ยวค่อยสั่งใหม่ละกันเนาะ โอเค อันนี้คือแต่งตัวตั้งแต่ตอนเช้าเลยใช่ปะ แล้วงานเริ่มห้าโมงเย็น ก็คือช่วงบ่ายพี่ปันจะไม่ทำอะไรกับตัวเองแล้ว ก็คือจะต้องแบบเอาเวลาทั้งหมดไปแต่งตัวแต่งหน้าให้พี่มิ้นทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ทุกคนคืองานยากที่สุดคือการสั่งข้าว เข้าใจปะ อะไรก็ได้อะไรก็ได้แต่มันไม่รู้จะซื้ออะไรอะ แล้วทุกคนกินอะไรกันอะ ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่อยู่ท้องอะ อืม กินข้าวอะไรดีนะ อันนี้ไม่เอาไม่เอาส้มตำไม่เอาเผ็ดอันนี้อันนี้ก็ไม่เอา นี่น้ำมันเยอะไม่เอาอันนี้พี่มินก็ไม่กินไม่เอา กินอะไรดี สปาเกตตี้สปาเกตตี้ไหม สั่งไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอนางแบบก่อนนะคะทุกคน อันนี้คืออุปกรณ์ที่แบบ เตรียมจะแต่งหน้ากันนะคะ ประมาณนี้
สวัสดี อ่ะ เริ่มแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิ้นจะมาแต่งหน้านะคะ โดยช่างแต่งหน้า by พี่ปันนะคะ อุ้ย ดูนะ ตอนนี้หน้าพี่มิ้นเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แต่งออกมาแล้วจะเป็นแบบไหน
ก็เป็นแบบนี้
ไป
<laughs> สภาพนางแบบของเรา พอน้องมาจุกไว้มันผมไม่งอหมดเหรอ ทำดีๆทำดีๆ
ไม่เห็นเลยหรอกค่ะ
ไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อน
ยังไม่หายังไม่หาลองไม่พอ
อืม มองไม่เห็น แม่เสียงแรดมากอะ
แต่มันก็ได้แค่คอแม่แบบ
งั้นหน้าไม่ต้องแต่งแต่คอนะ
คืออะไร
อันนี้เป็นแบบว่า
อ้าวไม่ซื้อขนตามาหรอ
มีอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ตาสองสามสี่ห้าชั้นนะคะอันนี้ ตาสองสามสี่
คอไม่เป็นป่อง
ยากตรงนี้แหละคอเป็นป้อง อย่าเพิ่งตกใจหน้าตัวเองนะ <coughs> ลืมตามองบน
มันจะสวยใช่ไหมตัว มันจะออกมาดีใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวหน้ายุ่ง
จะไม่มั่นใจเลย ตัดกำลังนี่ละตัดกำลังใจของช่างแต่งหน้าไปหนึ่ง ตอนแต่งหน้าวันนั้นไปมึงไม่ถามเขาแบบนี้
อยากถามเหมือนกัน หน้าแบบสิ้นหวังมาก
สวยใช่ไหมคะ
หนูจะสวยใช่ไหมคะ
อย่ายิ้มทำกับ ลองแก้มขึ้น
หนูจะสวยใช่ไหม
เออถามเขาแบบนั้นดิ
เขาบอกว่าเป๊ะ
ไป
เลิศตรงระเบียบนิ้ว
แล้วก็อะไรนะสีบานเย็นอะ ลิปสติกอะ อย่าเถียงช่างค่ะ
ไม่ได้กล้าเถียงเลย ไปเห็นกระจกทีนึงตกใจ
เออสีขาวลงไปก่อนเดี๋ยวมันจะ drop ไปเองแป๊บหนึ่ง
หืมแรงมาก
มันต้องอัดมันต้องอัด
พี่คะหน้าค่ะ หน้าค่ะพี่
เฮ้ยมันจะได้เนียน
สลายไขมัน
โกรธกูเนี่ย
ฉันฝีมืออาชีพ ฉันมืออาชีพเขาสมัครเล่น เขาเลยทำนาน ไม่ถนัดปะข้างเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แก๊งรถตู้กำลังเดินทางค่ะแก๊งรถตู้
เขามาเป็นรถเลยอ่ะ น้อง
อ่ะลองกด save ซิ
ที่อบตที่อบตคือ
ที่วัดอะที่เราไปกินที่พายพี่จ๋าอืมอืม
วัดหน้าอบตเหรอ โอเค
ข้างหนึ่ง ลืมตาขึ้นอีกนิด
พี่โอเขาบอกว่าพี่นันเป็นพิธีกรแน่เลยเฮ้ยมาเลยอะ
เออ
โกรธใครอะ
ว่า
มีใครมาบ้างแกงรถตู้
ก็พวกไปชนเปล่า
ไม่ใช่นู่นเรา
พี่นั่นเขาฝากมาแล้วอะแสดงว่าเขาไม่ได้มาแน่เลย
น่าจะทำงาน
อืมมีพี่นุ่นกับ พี่ไก่ กำแพงเพชรปะวะ
อืมพี่ไก่กำแพงเพชรมาเหรอ
ไม่ใช่ที่ฝากเขาฝากมาเขาชื่อพี่ไก่อะที่เป็นลูกเป็ดน้อยอะ
อืมอืมอืม อายน้องอาย อยู่กรุงเทพเหรอ
ที่เขาเคยมารอบนึงใช่ไหมที่เขาอายที่เขาไม่กล้าน่ะ
อืม อืม
พี่นี่พี่โอ๋พี่ชมพี่ยอง หนุ่ยน้องอาย เคียวสอง สี่หกคน
อันนี้เป็นขนตาแม่เหล็กนะทุกคนมองเห็นปะเออช่างมันเถอะ
อืม
อืม ฟิลิปฟิลิปลุกนางนะคะ นี่คือคลิปตอนจบใช่ไหมนางงาม โอ้ คำใหญ่โพด สวย เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู part เต็มนะคะ วันนี้ติดตามด้วย
ซ้อมมาตลอดนะครับแหมไม่ว่าจะไปงานไหนขาดไม่ได้เลยครับโรงเรียนผู้สูงวัยวัดหน้าวัดธาตุเนี่ย
ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะทุกคนได้ยินพี่ปันไหม เอออยู่ที่งานแล้วนะคะ
นะครับเห็น
ก็
อ่า
คนค่อนข้างที่จะเยอะแหละ
หนึ่งชุดสองเพลงโอ้ขออภัยครับ ขออภัย
พี่มิ้นอยู่บนเวที
พี่ๆทุกคนนะครับพี่ๆนะครับอ่านะครับพี่ๆโรงเรียนผู้สูงวัยนะครับ
เดี๋ยวจะแผนกล้องไปให้ดู
เสร็จแล้วเรียนเชิญกลับมานั่ง
นู่นน่ะ
อ่าณที่พักรับรองนะครับ
อยู่บนนู้น
เพื่อชมการแสดงจากโรงเรียนผู้สูงวัยนะครับหนึ่งชุดการแสดงแต่ว่าสองเพลงนะครับ
ก็ คนกำลังเยอะนะคะ แอบมาซื้อลูกชิ้นก่อนนะ พี่มิ้นยังแบบทำภารกิจอยู่บนเวทีนะคะ กินลูกชิ้นวันนี้ยังไม่ได้กินข้าว ตั้งแต่ช่วงเที่ยง วันนี้ยังไม่เห็นพระจันทร์เลย <laughs> พระจันทร์ไม่มี เดี๋ยวเราไปซื้อกระทงรอพี่มิ้นด้วย หิวเร็ว อืม เออ นี่ก็
เข้ามา
คือแบบ
ด้านหน้าเวทีนะครับ เพื่อ นั่งพักณ
ทุกคนพี่ปันอะจองโต๊ะให้กับพี่ๆที่มาหาพี่มิ้นนะอยู่ที่หน้างานเนี่ย
ที่พักรับรองนะครับเรามีเก้าอี้ไว้บริการท่านหลายเก้าอี้ด้วยกันหลายเก้าอี้นะ หลายตัวหลายตัวนะครับหลายตัวนะครับเดี๋ยวเชิญท่านมานั่ง
มีเก้าอี้หลายตัวมากแต่คือพี่ๆเขาไม่นั่ง
รับชมนะครับ ซึ่งอีกไม่นานนะครับ ระหว่างรอ
แกดู
หนูน้อยนะครับ แต่ละคนนะครับได้ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นทางด้านการแสดงนะครับแล้วก็
แกคือเขายืน เขายืน ก็ไม่เข้าใจ
ทางด้าน
ไปดิรออะไรอ่ะ
แม่วันนี้นี่
เมื่อกี้วิ่งไปหาพี่มินแล้วแบบพี่มินวิ่งหนี
อ่ะ ผู้ปกครองครับขอความอนุเคราะห์นะครับ อ่าออกทางอนุเคราะห์อ่าท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ชิดออกทางด้านขวามือของผมสักนิดนะครับเพื่อเราจะได้ดำเนิน โอ้ยพี่มินได้หนึ่งร้อยบาทอืมก็เป็นอย่างครับเดี๋ยวเขาจะแบ่งกันนะครับอ่านะครับเนี่ย
ก็วันนี้นะคะ
ขอบคุณปันมากๆเลยนะคะสำหรับอ่าหน้าผม ถ้าไม่ได้ปันนี่แย่เลย
เนรมิตพี่มิ้นนะคะ ด้วยฝีมือพี่ปันหันหน้าไปทางแสงนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้โหแสงก็ลอยเออสวย แล้วก็อันนี้รางวัลของพิธีกรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้งานแรกของน้องก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเดี๋ยวปีหน้าเอาอีก
เออโอเคแก้ตัวใหม่
ปีหน้าให้ลงนางนพมาศเลยค่ะ <laughs> โอเค
บ๊ายบาย
ช่วงพบปะประชาชน ช่วง miranpan พบปะประชาชน